ส่งแล้ว ส่งแล้วนะครับ ส่งไกลนะครับผม นะครับ ส่งไกลแล้วก็ตีเหมาเลยพี่น้องนะครับ เหมารถส่งเลยนะครับพี่น้องนะครับ เหมารถส่งไปเลยนะครับผม พร้อมจัดส่งนะครับ ใกล้ไกลเรามีส่งนะครับ นะครับ รับประกันสินค้านะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ต้องฝากงานนะครับ ผลิตภัณฑ์นายต้อมอบโอ่งกันด้วยนะครับ เหมารถให้นะครับ เหมารถให้ เหมารถให้ ตีส่ง ตีส่งเลยนะครับ ฝากด้วยนะครับ กับผลิตภัณฑ์นายต้อมอบโอ่งนะครับ ตีเหมา ตีเหมา ตีเหมารถให้เลยนะครับ นี่ครับ รถคันนี้เนาะนะครับผม นะครับ ส่งนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากงานผลิตภัณฑ์นายต้อมอบโอ่งด้วยนะครับ นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ นู่นของเราอยู่ข้างในนะครับ นะครับ ก็ต้องรอรับเลยนะครับ ท่านที่อยู่ฝั่งลูกค้าที่สั่งมานะครับ ผลิตภัณฑ์นายต้อมอบโอ่งพร้อมส่งนะครับ ฝากด้วยนะครับผมนะครับ ตีเหมารถส่งให้เลยนะครับ